มาครับเลดดี้คิงเซนเตอร์แบ็กตัวฟรีที่ตีเม็ดแดงมาให้ด้วยแล้วจาก challenge Neon จะเก่งหรืออ่อนไปลองกันหน่อยครับ ครับสำหรับเลดลี่คิงเซนเตอร์แบ็กตำนานของทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์และทีมชาติอังกฤษตัวนี้นะครับ มาในการ์ดนีออนที่ตีเม็ดแดงมาให้เรียบร้อยด้วยแล้วนะครับ สามารถไปหาทำกิจใน challenge ได้เลย โอ วี อาร์ ของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก นะครับ และเมื่อได้ทำการอัพเลเวลการฝึกเป็น ยี่สิบห้า ฝีเท้าเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ การส่งบอล เก้าสิบห้า การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสิบเอ็ด การตั้งรับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แล้วก็สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด มาในส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก แปดสิบหก กิโลกรัม ก็ถือว่าตัวสูงแล้วหนาใหญ่ด้วยนะครับ ค่าพลังงานที่ให้มาเนี่ยเป็น สี่ ดาว ท่า skill สอง ดาว แต้ม skill ที่ได้จากการอัพเป็นเม็ดแดงนะครับ ผมอัพเป็นการตั้งรับทั้งหมดนะครับ เพราะเขาเป็นเซนเตอร์แบ็กเป็นหลัก คุณสมบัติเนี่ยไม่มีนะครับ แล้วก็ work rate เป็นปานกลางสูง ซึ่งเหมาะกับการเป็นกองหลังตัวกลางเป็นอย่างยิ่ง ดีไม่ดีจะเก่งจะอ่อนแค่ไหนยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปลุย rank กันหน่อยครับ ไปกันเลยครับ
Is Stuart Robson.
ครับในวัน นี้ผมก็จะให้เลดลี่คิง
And everyone here on tenterhooks, you'd have to say, with good reason.
เนี่ยยืนเป็นเซนเตอร์ ฮาล์ฟฝั่งซ้ายนะครับ คู่กับเนวันยาวิดิตที่ยืนฝั่ง
What do you anticipate seeing, Stuart?
ขวา
Well, they've got everything needed for a good game here.
ฝ่ายตรง ข้ามเริ่มเคลียร์ลูกแล้วครับ
Two motivated teams, a vibrant atmosphere, and some very good players.
บอลอยู่ ที่ควารัสเก เลีย มาที่เปอร์ ตี
Let's hope we're not disappointed.
ไหลยาวมาที่ยอนคอยครับ ยอนคอยล็อกแทงมาที
Thierry Henry.
่ อองลีแต่เลดลี่คิงดักไว้ คิงยังดักไว้ได้อีกครับ แล้วตูเล่มาซ้อน
Sloppy in possession from Italy.
เปิดข้ามมาที่วิดิตไปที่ตุลาม ไหล ไปที่ซาร่าครับซาร่าเลี้ยงวนแล้วก็จ่ายมาที่ซี
Mo Salah.
ดาน
Zinedine Zidane.
ซีดานล็อกกลับหลังมาแต่โดนปั๊มบอลไว้ได้
Well, successful intervention, winning the ball back.
และ เวียร่ายังได้บอลอยู่ครับ วิดิตเปิดข้ามฟากมาที่โค คืนมาที่คิงคิงเปิดยาวมาที่ซาร่าเลยครับ
King. Salah.
ซาร่าคืนมาที่ซี ดานกลับไปที่ซาร่าอีกที
Zinedine Zidane.
ซาร่าตอกส้นแล้วก็ล็อกกลับเข้ามา ครับ
Still pushing for the goal that would put them ahead, but not forcing it.
ซีดานได้บอล อยู่ซีดาน จ่ายเข้ากลางให้เคสโปไปที่ซาร่า ซาร่าหลอกอยู่วน
Can he find the right pass?
กลับมาให้เวียร่า แล้วก็จ่ายคืนมาที่ซาร่าครับ แต่ติดซาลิบา
But they took care of the situation defensively.
ไปที่วิลเลียม มาที่ควารัสเกเลีย ควารัสเกเลียจัดหนีวิดิตไม่ได้ครับ บอลไปอยู่ที่เคสโป
Crespo.
ซาร่า
Mo Salah.
เปิดข้ามมาทางวิลเลียมเลยครับวิลเลียมสับหลอกแล้วก็เปิดเข้าไปเข้ามือมาติเนส
Nico Williams.
ว่างเร็วออกมาเลยครับ บอลอยู่ที่วิลเลียมไปที่อองลี
Nico Williams.
มาที่ยอนคอย
Johan Cruyff.
ไหลเข้ากลางมาที่ควารัสเกเลีย จ่ายแต่ไปติดวิดิต
A bit wasteful from Italy.
วิดิตคืนไปที่ตุลาม ซาร่า หมุนหนึ่งทีแต่ไปติดวิลเลียมครับจ่ายเข้ามา
Italy recovering possession well.
ให้อองลีไปที่ควารัสเกเลีย โยนคอย คืนไปที่ควารัสเกเลียแต่คิงไปดัก
Well, possession ceded.
ไว้ได้ครับ ซีดาน ไหลออกไปด้านข้างให้กับตุลาม
Lilian Thuram.
ตุลามวนอยู่ครับ แล้วก็จ่ายมาที่เวีย ร่า
Patrick Vieira.
มาที่ คิง
And on to King.
ไปที่โค โคยังเลี้ยงอยู่ครับแล้วก็จ่ายไปที่เวียร่าคือมาที่คิงใหม่อีกทีเปิดข้ามฟากไปที่ตูรามเลยครับ
Vieira. Lilian Thuram.
ซาร่าได้บอลอยู่เปิดเร็วมาที่เคสโปตอกส้นหนีมาแล้วครับแล้วก็ล็อก
This is Salah. Well, the defenders know they need to get tighter.
หลบได้ด้วยครับปั่นตะโดนมา
Can't really allow runs like that. Must take the lead here.
ติเนสชกออก เตะมุมเข้ามาโดนโขกออกมาได้ครับโขกมาอีกทีคิงได้บอลแล้วก็ปั่นจาก นอกกรอบเป็นหนึ่ง
In it goes!
ประตูต่อ
The opening goal in this contest.
ศูนย์เลยครับเลลลี่คิง
But will be their throw-in.
เริ่มเล่นใหม่ครับไม คอนส่งต่อมาที่โยนคอยเอาจ่ายมาติดที่
Johan Cruyff.
ซีดานมาที่ตูเล่ครับเคสโปได้บอลไหลมาที่ซา
Zidane in the way.
ร่าซาร่าเลี้ยงวนกลับ
Moving the ball forward with genuine purpose here.
มาแทงทะลุช่องมาเคสโป
Can he finish this?
ซัดไปเป็นสองประตูต่อศูนย์
And a goal to increase their advantage to two overall.
เริ่มกันใหม่ครับอ
So two nil now.
องลีได้บอลอยู่มาที่ตูเล่ จ่ายมาที่เตโอตูเล่มาที่วิลเลียมครับจ่ายมาติดแต่โดนปั๊มไว้ได้โดยอองลีอองลีกระชากหนีมาแล้วก็สับหลอกโยกล็อกกลับเข้าในเปิดเข้า
Theo Hernandez. Williams. Continues his run.
กลางมาควารัสเกเลียโดนจิ้มโดยโค
Dangerous looking attack. Superbly read and executed.
สกัดออกมาได้แต่ตูเล่ได้ฟาวล์ กิงจ่ายสั้นมาที่ตูเล่ครับไปที่โค
Toure.
โคไหลบอลมาที่วิลเลียม โดนดักได้โดย
And Italy regaining possession.
บลอง ไมคอนจ่ายมาที่ควารัสเกเลียครับไปที่โยนคอยล็อกกลับเข้ามาคืนมาที่ควารัสเกเลียโยกหลอกครับจะหนีคิงแต่
Can he put it in?
คิงไปเบียดเอาบอลไม่ได้ จ่ายไปที่โค มาที่ตูเล่ ไหลไปที่วิลเลียมครับมาที่เคสโป
Williams. Crespo has it.
คืนกลับมาที่วิลเลียมครับแล้วก็คืนมาที่เคสโปอีกทีสับอยู่แล้วจะ
Williams. Crespo.
power shot แต่ติดเอายังได้บอลอยู่ครับลูกนี้เค
Toure!
สโปเข้าไม่ถึง
Sound piece of goalkeeping.
มาติเนสกว้างไกลมาเลยครับ
Nico Williams.
อยู่ที่วิลเลียมอองลีคืนเข้า กลางให้เปอร์ตีไปที่โยนคอย
Emmanuel Petit.
โยนคอยล็อกกลับเข้ามาที่ควารัสเกเลีย
And now Henri.
อองลีจ่ายออกมาที่เปอร์ตีนะครับเปอร์ตีล็อกและโยกหลอกอยู่จัดซัดแต่ติดคิงครับ
Petit. It's there for him.
วิดิตคืนไปที่โค ตูเล่ไปที่วิลเลียมครับวิลเลียมมาที่เคสโป
Toure. Williams.
เคสโปชิป
Well, just one minute of time added on for stoppages here.
มาให้กับซาร่าซาร่าโยก หลอก โดนสกัดแล้วก็หมด
And so the final whistle here.
เวลา
The visit. What might we see today, Stuart?
ตาที่สองกับเลลี่คิงครับ
Thanks, Derek, as always. This should be a good game.
เคสโปเริ่ม เคลียร์มา
Great atmosphere inside the stadium.
ที่ ซาร่าคืน
We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football.
ไปที่คิง โค กลับมาที่คิงใหม่ อีกทีครับชิปข้าม มาที่วิลเลียม
What more could you ask for?
จ่ายไซก้อยมาที่เคสโปเลยครับไหลไปที่ตูเล่โดนปั๊มไว้เสียบอลไปครับเมสซี่ได้
Messi.
จ่ายเข้ากลางมาที่โยนคอยครับโยนคอยโดน
Cruyff.
เลดลี่คิงดักได้ครับมาที่ตุลามกลับไปที่คิง
Thuram. Now with King.
คิงเปิดข้ามไปที่วิลเลียมเลยครับแล้วก็ไหลมาที่ตูเล่วิลเลียม
Williams. Toure. Williams.
ล็อกกลับมาครับปีล่าจ่าย
Vieira.
เข้า กลางมาให้เคสโปล็อกอยู่ครับแล้วก็ยังล็อกอยู่อีกที
Now could they make something happen?
ส่งมาที่ซี ดานไปที่ซาร่าซาร่าหมุนแล้วเข้ามาจะยิงแล้วก็โดน
Zinedine Zidane. And Salah! Oh, he saved it!
เซฟได้ เปิดมุมเข้ามาครับเวีย ร่าจะมงไม่ถึงบอล
Not all that convincing defensively.
ไปอยู่ที่ยอนคอย เปิดตีไป ที่เมสซี่ครับ
And a time for cool heads.
คาร์ลอส อัลเบอร์โตเปิดข้ามฟาก มาเลยครับให้วิล
Really showing off his wide range of passing skills.
เลียมแต่ ตูลามาดักได้ก่อน
Danger averted by Thuram.
หวดเข้ามาแต่ติดโรเบโตคาร์ลอสตูเล่ได้บอลครับ ส่งไปที่โยนคอย
Johan Cruyff.
ไปทางซ้ายเลยครับไปทางขวาให้เมสซี่ครับเมสซี่
On to Messi. And Messi in full control of the ball here to jump in front.
สับหลอก โยกอยู่โอ้โหผิวมากครับเมสซี่แต่โดนคิงมาดักเอาไว้ ไปที่ซีดาน ซีดานเลี้ยงมาก่อนครับจ่ายให้วิลเลียมไหลมาที่เคสโปเคสโปคืนไปที่วิลเลียมครับ
Nico Williams. Williams.
คืนมา ที่เคสโปโดนจิ้มไปได้
And return to Crespo. Just the challenge that was required.
บอลไปอยู่ที่โรเบโตคาร์ลอสเปิดยาวมาทางวิลเลียมนะครับแล้วก็วิลเลียมน่าจะบอลลั่นครับตรงนี้เข้าไปนอยเออร์
Nico Williams.
พาออกมาให้ลิลลี่คิงไปที่โค
King. Now with Cole.
กลับมาที่คิงอีกที ครับ
Ledley King.
คิงจ่ายเข้าในมาที่ตูเล่
Now with Toure.
ตูเล่ล็อกและคืน มาที่เวียร่าครับไปที่ซีดานมาที่ซาร่าอดจะหลบจะติด
Patrick Vieira. This is Salah.
คาร์ลอสโดนสวนเข้ามาแล้วครับวิลเลียมวิดิตทำยังไงครับ
Super tackle from Roberto Carlos. Genuine chance.
จิ้มไว้ได้แต่วิลเลียมยังได้อยู่เอาคิงไปยืนดักไว้ก่อนครับไม่งั้นเสียประต
Era.
ู ซีดานจ่ายมาที่ซา ร่า
Mo Salah.
ซาร่ากระชากเลาะเส้น
This attack looks highly promising.
ไปแล้วครับแล้วก็หักเข้ากลางมาหลบได้แต่ติดที่คาร์ลอส ไป
Emmanuel Petit.
ที่
Cruyff.
โยนคอยครับมาที่เมสซี่ตัก ข้ามไปหมดเลยครับคราวนี้โยนคอยยิงแต่ติด
He's in here.
นอยเออร์ครับเวล่ามา
Really good improvised goalkeeping.
ซ้อนไว้ได้ วิลเลียมจ่ายไปเคสโป
Crespo.
เคสโปจ่ายมาแต่ติด ครับลูกนี้โรนัลดินโญ่ได้แล้วก็จ่ายออกด้านซ้ายให้วิลเลียมโยนคอย
Bobby Moore. Nico Williams.
กระชาก หนีวิดิตแล้วก็ยิงมาแต่นอยเออร์เซฟ
Oh, the threat is there.
เปิดเข้ามามงไม่ถึงครับบอลมาที่วิลเลียม วิลเลียมลากไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จ่ายมาที่โคล็อก กลับมาจ่ายกลับไปที่
Ashley Cole. And that's an important intervention.
แต่ติดครับไปที่เปอร์ตี เมสซี่ไปที่เปอร์ตีใหม่
And into the last fifteen minutes of action.
ครับมาที่ตูเล่ โรนัลดินโญ่วิลเลียมโยกล็อกแต่วิดิตไปซ้อนไว้ทัน
Williams. Lilian Thuram.
ตูลาม ไหลไปที่ซาร่ามาที่เค โป
Crespo has it.
วิลเลียมครับ
Nico Williams.
ไปข้ามฟากที่ซา ร่าซาร่า
Time running out, but they could yet win it.
เลี้ยง ไปแล้วครับซาร่าล็อกกลับมาแล้วก็ไหลเข้ากลางแต่ติดเอาซาร่ายังได้
And teammates around him.
บอลอยู่ จ่ายเข้ามาแต่ติดคาร์ลอสครับไหลมาให้เมสซี่แทงออกไปด้านข้างให้กับวิลเลียมวิลเลียม
Williams.
ลากไปแล้วครับวิลเลียมล็อกเข้าในแล้วก็โดนวิดิต
That's useful play.
ดักเอาไว้ตูลามจ่ายมาที่เคสโปครับ
But quick thinking defensively. And we will have just one additional minute.
คืนไปเวียร่าตีดานซาร่า
And with that, the referee brings this match to to be a game that gets pulses racing.
แล้วก็หมดเวลา การแข่งขัน ครับ ตาที่สามครับ
Stuart, tell us about your pre-match thoughts.
กับเลดลี่คิง
Yes, thanks as always, Derek.
บอล อยู่ที่คิง
We've got two
ไปที่โคครับ มาที่คิงมาอีกทีจ่ายมาให้ซีดาน ตูลาม วีดิตไปที่คิง คิงยังเปิดข้ามไปที่วิลเลียมเลยครับกลับมาที่โค
Nico Williams.
ไปที่ ตูเล่
And on to Toure.
มาที่ซีดาน
Now Zidane.
ไปที่ตูเล่ครับ
What can they do from here?
ตูเล่ยังเลี้ยงอยู่วนแล้วคืนมาที่เวียร่าซี
Well, they keep the ball moving.
ดานตูเล่
Fluency of movement.
มาที่เคส โป
Well, pass after pass, maybe they can chisel an opportunity.
จ่ายเข้ามาแต่ โดนดักได้ครับเตโอ
Trying to take their time, but not enough care on the ball.
บอล อยู่ที่ มาราโดน่าครับ แล้วก็จ่ายคืนเข้าในให้
Sandro Tonali.
โต นาลี่ครับเอโต้
Here's Eto'o.
ไหลไปที่ตอเลสครับตอเลสหมุนมาติดซีดาน
Torres now. Lilian Thuram.
ตูลามไปที่ซาร่ามาที่เคสโป
Salah. Crespo.
โยกหลอกหนึ่งทีครับแล้วก็จ่ายให้ตูเล่โดน ดักได้โดยคิงเหมือนกัน
Well, there to intercept.
เดอไซยี่ครับไปที่เตโอมาที่มาราโดน่า
Maradona.
มาราโดน่าไหลเข้า ในให้โตนาลี่
Tonali with it.
ไป ที่เอโต้ครับติดเว
Samuel Eto'o.
ล่าจ่ายไปที่ตูเล่วิลเลียม
Untidy on the ball.
วิลเลียมกระชากออกด้านข้างหนีฟิมปงไหมครับล็อกกลับมาแล้วก็กระชากต่ออีกทีเลี้ยงไป ยังผ่านไป
Danger here as he runs at them.
ได้ครับเปิดเข้ากลางมาแต่ติดชไมเคิล
Sound piece of goalkeeping.
ปาไกลออกมาเลยครับบอลอยู่ที่เอโต้
Eto'o. And Maradona has it.
ไป ที่มาราโดน่าครับ
Fernando Torres.
ตอเลสเอ้าตอกส้นหนีวิดิตออกมาครับนอยเออร์ออกมา
Real chance. And really top notch.
เซฟได้ทัน เตะมุมเข้ามาก็โดนตูลาม มงออกมาได้
Well, he did what he had to do defensively.
ครับเอโต้จะยิงแต่ติดวิลเลียม วิลเลียมได้บอลอยู่จ่ายมาที่โคล็อกกลับมาก่อนครับคืนกลับมาที่นอยเออร์เลย
Manuel Neuer. King.
คิงได้บอลครับเปิดข้ามมาให้วิลเลียมแต่โดนดักไว้ได้โดยโซคราเตสลูกนี้ยัง ได้บอลอยู่ที่ตอ
Wilting under the pressure, and now they try.
เลสจะหนี แต่คิงดักไว้ได้อีกที
King.
เปิดข้ามไปที่ซาร่า เลยครับ
Mo Salah.
ซาร่าสับหลอกอยู่คืนกลับมาที่ตุลาม
So half an hour remaining.
จ่ายเข้ากลางมาที่เวียร่าไปที่ตูเล่
Toure.
มาที่โค โคจ่ายมาที่วิลเลียม ครับ
Just trying to keep their opponents on their toes with the passing game.
วิลเลียมสับหลอก แต่โดนฟิมปงแย่ง ไป ได้โซคราเตส
Well, I think a classic commentator's curse just then.
จ่ายไปที่ตอเลส
Couldn't make the ideal pass.
ตอ เลสจะหนีโคเอาไปได้ด้วยครับ แต่ได้ฟาวล์
Well, the referee.
โคเปิดมาที่คิง
King.
ไปที่เว ล่าซีดาน
Patrick Vieira. Zinedine Zidane.
ไปที่ซาร่าครับซาร่าโยกหลอกแล้วก็เลี้ยงออกไปวนกลับมาจ่ายคืนให้ซีดาน
Now Mo Salah. Zidane.
ซีดานจะแทงทะลุ ช่องไม่ได้ครับแต่ซีดานยังได้บอลอยู่
Using all his defensive acumen to cut it out. Well, he's certainly not alone.
ซี ดานทำยังไงครับมาที่ตูเล่ไหลมาใกล้ๆให้เวียร่าคืนไปเกสโปจะจ่ายแต่ติด
Vieira. Now with Crespo. A wonderful intervention.
บอลไปที่ตอเลสครับเอโต้ เอโต้จะหนีวิดิตไปครับ
Manchester United on the front foot in the closing moments.
เลี้ยง ไปแล้ว เอโต้แล้วก็ โยกหลอกเข้าในปั่นเข้าไปหนึ่งศูนย์เลยครับ
Must take the lead here. And a goal! This is what...
What a big moment in the dying embers.
ซา ร่ามาที่เวียร่าครับไปที่ ตุลาม
Will it prove decisive here?
มาที่วิดิต คิง
King.
ตูเล่ไปที่ซีดาน ครับมาที่ตูเล่
Zinedine Zidane.
จ่ายเข้ามาให้วิล เลียมครับไปที่
Well, they're attacking, but time is the great enemy.
เจสโป สับ ขาหลอกอยู่แล้วก็ไหลทะลุช่องมา ซีดานเข้ามาซัดเข้าไปเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
This could be the equaliser. Oh, a goal! An equaliser in the closing.
มาเริ่มกัน ใหม่ครับตอ
So back underway following the equaliser.
เลสได้บอลไปที่โตนาลี่ เปิดลักไก่เข้ามาเลยครับลูกนี้แล้วก็
And the pass, a good one.
ไปเข้ามือนอยเอ
Chances on. And a good take under duress there.
อร์
And with that, the referee brings this contest to an end.
แล้วก็หมดเวลาการ แข่งขันครับเสมอกัน ไปหลังจากที่ได้ ลองเล่นเลดลี่คิงตัวนี้มาแล้วเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวไปสรุปกันหน่อยครับไปครับ
All square here in what was a thoroughly compelling game. Stuart, you're an
โอเคครับหลังจากที่ผมได้ทดลองเล่นเลดลี่คิงตัวฟรีจาก Challenge Neon ตัวนี้ที่มาให้ในเม็ดแดงแล้วด้วยเนี่ยนะครับถือว่าทำได้ดีกว่าที่ผมคาดไว้เยอะเลยครับเขามาด้วย โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก นะครับจริงๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมดูว่าอาจจะน้อยไปนิดนึงนะพอเล่นไปจริงๆแล้วเนี่ยดูว่าไม่น่าจะใช่ปัญหาสักเท่าไหร่เลยครับค่าพลังที่ให้มานะครับโดดเด่นในเรื่องของฝีเท้าที่ให้มา speed ต้นหนึ่งร้อยยี่สิบ speed ปลายหนึ่งร้อยยี่สิบซึ่งเท่ากับเนมันยาวิดิตตัวที่ผมให้ยืนคู่ด้วยเลยนะครับส่วนสูงก็ใกล้เคียงกันครับเตี้ยกว่าวิดิตแค่ประมาณสองเซนติเมตรนะครับมีค่าการตั้งรับครับที่อาจจะดูน้อยกว่าวิดิตนิดนึงเพราะวิดิตเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าแต่ค่าการตั้งรับรวมของเลลี่คิงเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับค่าการประกบที่ให้มาหนึ่งร้อยหกสิบแปด tackle เนี่ยหนึ่งร้อย หกสิบแปดเหมือนกันครับสไลด์อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าการรับรู้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับแล้วก็การหม่งหนึ่งร้อยสามสิบหกรวมทั้งการกระโดดหนึ่งร้อยสามสิบห้าในเกมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับมีการประกบและการ tackle แบบยืนที่ดีรวมทั้ง อ่านเกมแล้วก็ยืนดักทางได้ค่อนข้างดีนะครับแถมยังมีลูกไปยืนดักอยู่บนเส้นประตูแล้วสกัดออกไปได้ด้วยแม้ว่าจะไม่ได้มีพลังแฝงจิ้มบอลหรือว่ามีพลังแฝงหม่งมาเนี่ยแต่ว่าในเกมเนี่ยการจิ้มบอลก็ทำออกมาดูดีแล้วการหม่งก็ทำออกมาได้ดีเลยล่ะการส่งบอลนะครับส่งใกล้เนี่ยให้มาหนึ่งร้อยสิบห้าส่งไกลให้มาเก้าสิบแปด vision หรือว่าการมองแปดสิบเจ็ดการเปิดบอลแปดสิบหกแล้วก็เส้นโค้งเจ็ดสิบสามในเกมก็ถือว่าทำได้ดีครับออกบอลสวยๆจากหลังไปหน้าให้เห็นในหลายๆครั้งเลยครับค่าการเลี้ยงบอลอันนี้ไม่ใช่จุดเด่นของตัวกองหลังอยู่แล้วครับแต่ว่าถือว่าเป็นกองหลังตัวหนึ่งที่ควบคุมบอลได้ดีนะครับให้ค่าความควบคุมบอลมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามความว่องไวมาอีกหนึ่งร้อยเก้าปฏิกิริยาหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็สมดุลอีกหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับในเกมก็ทำออกมาได้ดีครับโดยรวมแล้วเลลี่คิงตัวนี้นะครับเป็นตัวฟรีที่ถ้าไม่ได้ติดเรื่อง โอ วี อาร์ นะครับผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่ก็ดูน่าเล่นนะครับแค่เราโอนเวลหรือว่าย่อยตัวย่อยมาใส่เพื่อเพิ่มเวลเข้าไปเป็นยี่สิบห้าให้เต็มตามเม็ดแดงของเขานะครับก็สามารถนำไปเล่นได้ถ้าใครที่มีกองหลังที่ดีกว่านี้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นตัวอะไหล่ที่ดีได้ตัวหนึ่งเลยครับสำหรับใครที่ทดลองเล่น Ledley King ตัว Challenge Neon ตัวฟรีตัวนี้มาแล้วเนี่ยครับก็สามารถมาร่วมพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณทุกคนมากๆครับแพ็ค สามพัน ประจำวันไปกันเลย สามพันหนึ่ง สามพันสอง สามพันสาม สเปน อาร์ เอ็ม เดปอร์ติโว ดานี่ลาร่า ใครกันวะ